คนทำ YouTube ส่วนใหญ่ 90% ผิดพลาดครับ มาจากเรื่องเหล่านี้แหละ ทั้งหมดมี 10 ข้อที่ผมได้รวบรวมมาให้แล้วนั่นเองนะครับ คืออยากให้เข้าใจก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าคลิป คือหลักๆคลิปนี้นะครับ จุดมุ่งหมายผมต้องการที่จะเรียกว่าชี้ทางให้หลักๆคือชี้ทาง และอยากให้เพื่อนๆรู้จุดที่พลาด เพราะถ้ารู้จุดที่พลาด ถ้าเรารู้แล้ว เราจะได้แก้ได้ แต่ถ้าวันนี้เรามุ่ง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 ทำโดยที่ไม่รู้เลยว่าพลาดอยู่อะครับทำมันก็จะเสียเวลา ซึ่งผมเสียมาแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า 2 ปี เสียโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยครับ มันไม่มีใครบอกไงว่าเฮ้ยต้องเดินไปด้านนี้นะ เฮ้ยต้องเดินมาด้านนี้นะ และส่วนใหญ่พอไปดูมาหลายๆช่องเนี่ยก็ไม่ได้มีใครบอก หลักๆคือมันไม่มี มีช่องบอกไม่มีครับ แต่บางอันอาจจะบอกไม่ครบ หรืออาจจะ เชื่อว่ามีข้อมูลนะ แต่อาจจะบอกไม่ครบมากกว่า หรือว่าตอนที่บอกอาจจะลืม แต่ไอ้ส่วนที่ลืมเนี่ยครับ ดันเป็นจุดที่โคตรสำคัญดีแบบสำคัญจนคาดไม่ได้อะครับ พอพลาดปุ๊บยาวเลย โอเคนะ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะบอกทั้งหมด 10 ข้อ อาจจะไม่ได้พูดมากในลงรายละเอียดเยอะลึกในแต่ละข้อนะครับ แต่จะสโคปให้ในแต่ละเรื่องนั่นเองนะ เพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจโดยรวมเนาะ ทำสิ่งที่อยากทำแต่ดันไม่ใช่สิ่งที่คนดูต้องการครับ เช่นสมมุติว่าวันนี้ผมอยากเล่นไพ่โปเกมอน ซึ่งไม่ได้ผิดนะ คุณเล่นคุณไม่ผิดนะครับ ต้องเข้าใจก่อน แต่ถามว่าตลาดคนดูโปเกมอนนะเยอะหรือน้อย เกมการ์ดด้วยนะ คือคุณมาเล่นแข่งกันนะครับ อาจจะน้อยใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ID มาที่เราคุยครับ เราต้องดูตามประเทศด้วยนะ ย้ำดูตามประเทศนะครับ เพราะประเทศแต่ละที่ ดูไม่เหมือนกันครับ และ เรียกว่าสาระในการดูก็ไม่เหมือนกันด้วย คนไทยส่วนใหญ่ดูไร้สาระกันเป็นหลัก ชอบแนวขำๆ ไม่ใช่ความรู้นะครับ แต่คุณลองไปอเมริกาสิครับ ช่องเกี่ยวกับแนวหุ้นนี่ขึ้นกัน กระหน่ำเลยครับ นั่นแหละครับ ดังนั้นต้องดูตามประเทศด้วยนะ ที่คุณไปลงเนาะ 2ครับ หัวข้อไม่ชัดเจนครับ หัวข้อไม่ชัดเจนในที่นี้ เช่นสมมุติว่าวันนี้คุณบอกว่าคุณทำข้าวผัด แต่พอเข้ามาคุณดันทำมักกะโรนี หรือทำสุกี้ อันนี้เรียกว่ามันไม่ตรงกับหัวข้อครับ พอมันไม่ตรงอ่ะ หรือว่าคุณพูดออกทะเลในสิ่งที่คุณอยากจะพูด แต่มันดันไม่ได้อยู่ในหัวข้อนั้น ซึ่ง YouTube AI มันจับได้นะครับ พอมันจับได้ อ้าว นี่ไม่ได้คุยในเรื่องที่คนอยากฟังแล้วนี่ หรือมั่ว หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ เขาจะไม่นับคลิปนั้นแล้วนะ และอาจจะไม่ดันให้ครับ ก็คือคุณทำผิดทางนั่นแหละครับ แล้วก็มีอีกกรณีนึงด้วยนะ อันนี้ขอรวบในข้อเดียวนะครับ คือเช่นสมมติว่าวันนี้ เรียกว่าเป็นจุดที่ผมพลาด2ปีที่บอกนั่นแหละครับ คืออย่างสมมติว่าวันนี้ผมทำยกตัวอย่างเอาเป็นช่องทำอาหารแล้วกัน วันนี้ผมทำช่องทำอาหารอยู่ โอ้ย คนมีติดตาม 20,000 30,000 คนเลยครับ ช่องทำอาหารก็มีคนดูเนาะ แล้วแบบหูยรายได้เดือนนึงนี่แบบ 5,000 10,000 นึงอะไรเงี้ย ก็มีรายได้อยู่ แต่แบบฉันอยากได้รายได้มากขึ้นอ่ะ แล้วคิดว่าเฮ้ย ฉันก็ชอบแนวผีเหมือนกันนะ เฮ้ย เอาผีมาเล่าในช่องนี้ดีกว่า นั่นแหละคือจุดพลาดครับ หรือวันนี้คุณอาจจะเล่นเกมแนวผี คุณเล่นแนวผีอยู่ละ อยู่ดีคุณไปเปลี่ยนแนวครับ ไปเล่นเกมแนวแบบรถแข่ง ทั้งที่คุณเล่นผีมาตลอดเลยนะ คุณไปแนวรถแข่ง เอาอะไรทีนี้งานเข้าเลยครับ เพราะอัลกอริทึมของ YouTube จะจับว่าสรุปช่องนี้ คือช่องอะไรทั้งที่มันมาผีนะ และลูกค้าของคุณก็เป็นผีครับ เขาก็จะโยนให้แต่คนเล่นผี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  พอคุณเปลี่ยนแนวปุ๊บ มันจะเปลี่ยนแนวทันทีครับ แทนที่ไอ้คลิปนั้นมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันอาจจะดีแบบดีมากๆเลยแหละ แต่ไม่ตรงกลุ่ม เพื่อนๆเข้าใจคำนี้ไหม อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ผมคลิกเข้ามาเพื่อจะดูคนทำกะเพรา แต่บอกเข้ามาเอ้าดันทำซุกี้ซะงั้น เปิดมาไม่เกินสัก10วิปิดเลยใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ มันเลยทำให้อัตราในการดู ต่ำอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่คลิปอาจจะไม่ได้ผิดนะ แต่คุณลงผิดช่อง ดังนั้นคุณอาจจะต้องลงอีกช่องนึงแทน แต่หมวดอาหารกับอาหารอ่ะมันยังทดแทนกันได้ ขอแค่ว่าอย่าพิมพ์หัวข้อผิดแค่นั้นเองครับ ถ้ามักกะโรนีเข้ามาทำมักกะโรนีเลย อย่างอื่นอย่าเอามานะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อ2เนาะ ข้อ3ครับ ปกคลิปไม่น่าคลิกครับ อันนี้ปัจจัยปัญหามาก เพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยปกไหนดีวะ ดังนั้นการทำแต่ละช่องครับ คือลงไปเลย10คลิป เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าคลิปไหนที่ ปกมันขึ้นครับ โดยไม่เกี่ยวกับว่าคลิปนั้นคนดูเยอะหรือน้อยนะ เพื่อนๆต้องแยกก่อนนะ เราต้องดู10คลิปนี้ครับ และเข้าไปดูอัตราในการคลิกหรือ CTR ในแต่ละคลิปเลยว่า เฮ้ย ปกไหนมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ ถ้าปกไหนเยอะเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ เอาวันนั้นจับจุด แต่ไม่ได้หมายความว่าคลิปนั้นคนจะดูเยอะสุดนะครับ เราต้องแยกก่อนนะ คนคลิกเข้ามาแต่อาจจะดูเยอะไม่ดูไม่เยอะก็ได้ เพราะเนื้อหาข้างในอาจจะไม่ดี แต่ปกดี แต่บางคลิปปกไม่ดี แต่เนื้อหาข้างในดีมาก แยกกันนะครับ แยกเรื่องนะครับ 4 ครับ ดึงดูดคนดูไม่ได้ใน 10 หรือ 1 นาทีแรกครับ อันนี้เรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์เลย คือเลื่อนมาปุ๊บดูให้โอกาสอาจจะพูดไหม หรือบางคนก็อารัมภบทไม่เข้าเรื่องสักที บางคนก็คือขี้เกียจรอครับ บางคนก็เข้ามาปุ้งแล้วชอบเข้าเนื้อเรื่องเลย แล้วแต่คนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้พอที่จะ scope แบบ ชี้เป้าไปเลยอ่ะ เช่นเหมือนผมคลิปนี้ผมก็ชี้เป้าเลยใช่ไหม 90% ของคนที่ทำพลาดเนี่ยผมชี้เลย จากนั้นบอกเป้าหมายเลยในคลิปนี้ อย่างเงี้ยครับคนถึงจะฟังต่อหรือคุณที่ฟังผมอยู่นี่แหละ ก็คือคนโดนผมตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือข้อนี้เนี่ยแหละครับ ข้อ4ครับ ข้อ5ครับ ลงคลิปไม่สม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนคิดผิดครับ ก็คือ YouTube คือ passive income มันใช่ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเช่นสมมติวันนี้คุณหาเงินหลักแสนนั่นแหละ แต่ถ้าคุณหยุดลงไปเลยครับ แสนมันจะตกเรื่อยๆ แต่รายได้คุณยังมีนะ ย้ำว่ามีนะ แต่จะตกเรื่อยๆครับ อาจจะเหลือสัก 20,000 30,000 แล้วมันก็จะได้อย่างนั้นครับเรื่อยๆ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะกลับไปขึ้นแสนนะ ยกเว้นแต่วันนี้คุณจะกลับมาลงเหมือนเดิม แค่นั้นเองครับ มันคือเกี่ยวกับอัลกอริทึมชอบความสม่ำเสมอนั่นเอง เช่นสมมุติว่าคุณลงทุกวัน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  พอลงทุกวันเนี่ย บางครั้งอาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้ การที่ดีอาจจะลงวันเว้นวันก็ได้ครับ มันเลยเป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการลงสม่ำเสมอคุณก็ต้องดูด้วยว่าคลิปอัลกอริทึมอ่ะหยุดยิงคลิปก่อนหรือยัง ถ้ายัง เดี๋ยวค่อยลงก็ได้ครับ เพราะมันดันคลิปนั้นให้อยู่ เรียกว่าความสม่ำเสมอแล้วกันครับส่วนที่เหลือถ้าคุณลงเป็นสม่ำเสมอเช่นวันเว้นวัน2วันลงทีหรือลงทุกวันจันทร์วันศุกร์ มันก็จะจับให้เราละอ๋อลงจันทร์กับศุกร์นะเดี๋ยวมาดันให้ในแนวนี้นั่นเองครับ6ครับความยาวคลิปไม่พอโดยเบื้องต้นนะครับปัจจุบัน YouTube ชอบคลิปที่ยาวกว่า8นาทีแต่บางทีหากยาวเกินไปอาจจะไม่ดีก็ได้เช่นคลิปนี้ครับมันอาจจะเนื้อเนี่ย10นาทีแต่คุณลากไป40นาทีเลยครับดังนั้นคนอาจจะดูสัก10นาทีก็ได้แต่ทีเนี้ยมันคิดจาก40นาทีเปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะใช่ไหมแต่ถ้าคลิปนี้10นาทีและอัตราในการดูดันเกิน80คือดู8นาทีขึ้นไป หรือ5นาทีขึ้นไปมันก็เกิน50 เปอร์เซ็นต์มันก็เยอะกว่าอยู่ดีครับดังนั้นเนี่ยพูดแต่เนื้อๆนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะ7ครับไม่ดูในส่วนของกราฟหลังจากลงแล้ว ก็คือในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในการดูไหมคนดูเท่าไหร่แล้วก็ไม่ดูหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วครับเรียกว่าไม่ได้แก้ไขนั่นเองพอไม่รู้ว่าเราพลาดตรงไหนเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับคืออย่าง thumbnail อ่ะเราหน้าปกอ่ะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยคลิปนี้มันอาจจะหน้าปกดี แต่ข้างในคลิปอ่ะคนดูน้อย เห็นไหมหรือบางเอ้ยคนดูน้อยแต่หน้าปกไม่ดีคุณก็จับมาให้มันดีทั้งคู่ แต่คุณจะไม่รู้เลยครับในกรณีที่คุณจะต้องไปดูหลังบ้านเท่านั้นคุณถึงจะรู้ดังนั้นก็แก้ไขหลังจากที่เรียกว่าแก้ไขคลิปต่อไปหลังจากที่เราลงไปแล้วเรียกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ที่พลาดทำให้ดีขึ้นนั่นเองครับ8ครับมองจำนวนซับมองแต่ไลค์ แต่ไม่ดูคุณภาพคลิปเลยครับผมอยากบอกก่อนว่ามันมีส่วนนะการที่ YouTube จะดันในส่วนของกรณีที่มี1คนเม้นต์2คนไลค์3คนซับมีส่วนนะผมไม่บอกว่าไม่มีนะมีแต่ไม่ได้เยอะเพราะคำว่าเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยมันอยู่ที่ คนดูในคลิปเราเท่าไหร่และมันอยู่ที่ว่าคุณไปเอาใครมาเข้าช่องคุณได้ไหมเช่นสมมติว่าวันนี้ผมมีเพื่อนผมส่งให้เพื่อนเฮ้ยมาช่วยกดหน่อยสิเฮ้ยมาช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อย แต่คนนั้นน่ะไม่ได้ดูคลิปเราเลยนะ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับไม่มีเลยนะดังนั้นดีที่สุดคือปล่อยให้มันเป็นไปคุณอย่าไปโปรโมทหรือโฆษณาให้คนคลิกเข้ามาดูด้วยตัวของเขาเองครับถ้าไม่เป็นอย่างนั้นช่องของคุณยังไงก็ไม่ขึ้นครับเพราะช่องของคุณขึ้นได้หรือไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่คุณส่งให้พ่อแม่เพื่อนพี่น้องนะครับคนละเรื่องนะครับแยกไปเลยนะอย่าเอามาปนนะครับ9ครับความคาดหวังเร็วเกินไปครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าแพลตฟอร์ม YouTube ครับมันคือแพลตฟอร์มระยะยาวคุณคิดว่าวันนี้คุณเรียน4ปีแล้วกันกับคุณ6ปีกว่าคุณจะเรียนจบ แต่อันเนี้ยผมก็จะบอกว่ามันไม่ถึงหรอกนะ6ปีถ้าคุณรู้ทิศทางหรือทำได้ถูกเนี่ยภายในปีเดียวก็ขึ้นแล้วครับหรือบางช่องที่ผมทำเร็วหน่อย2เดือนขึ้นแล้วบางช่องช้าหน่อย6เดือนขึ้นที่เหลือมันก็อยู่แค่ว่าผมเลือกผิดหรือถูกแต่มันก็ขึ้นใช่ไหมนั่นแหละครับส่วนที่เหลือก็ ขึ้น 3,000 บ้าง 7,000 บ้าง 10,000 บ้างก็อยู่แค่ว่าเราทำพลาดอะไรแค่ไหนแล้วก็เรียนรู้กับมันยังไงแล้วก็มาแก้แค่นั้นเองครับหรือว่าอย่างช่องเนี้ยผมก็เริ่มจากศูนย์ ดังนั้นเนี่ยเริ่มจากศูนย์ดีที่สุดครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมได้มาเองเนาะดังนั้นเนี่ยในช่องนี้เดี๋ยวคุณก็ได้เห็นครับแล้วก็จับมือไปพร้อมๆกันว่ามันจะโตได้แค่ไหนเดี๋ยวเราก็ได้เห็นกันพร้อมๆกันนั่นเองครับแต่ช่องนี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรอย่างที่บอกช่องนี้อาจจะไม่ได้โตเร็วเพราะช่องแนวการเงินโตช้ามากๆมากๆเลยแหละแต่ทำมาไว้แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากเรียกว่ามาแชร์ข้อมูลแล้วกันสำหรับคนที่ผิดพลาดเนาะแล้วก็ผมก็เคยพลาดเลยเอาข้อนี้มาบอกให้ครับ10ครับสุดท้ายทำจนเหนื่อยทำไม่ไหวเบิร์นเอาท์เลิกครับเนื่องจากว่าในข้อนี้อย่างก่อนหน้านี้เราเห็นกระแสใช่ไหมครับคนเลิกทำ YouTube เอ้าแล้วทำไมมีคนยังกลับมาทำล่ะหรือผมอย่างเงี้ยเอามาเปิดช่องใหม่ทำเงี้ยยังทำได้อีกหรอ มันไม่เอาแล้วหรอผมก็จะบอกว่าสุดท้ายในการ burnout มันก็อยู่แค่ว่า หลักๆนะส่วนใหญ่ที่ burnout นะ กำไร มันไม่เป็นที่น่าพอใจส่วนใหญ่เลยหรือมันต้องมีทีมงานเยอะเกินไปเช่นอย่างช่องเนี้ยผมทำคนเดียวเนาะแต่บางช่องเนี่ยทำแบบช่องเดียวเนี่ยครับพนักงาน5คน10คนแล้วรายจ่ายต่อเดือนอ่ะ 200,000 ทีเนี้ยไอเดือนนั้นอ่ะได้ 500,000 เอาวะยังเหลืออีก 200,000 กว่า แต่ถ้าเดือนไหนที่มันเหลือ 300,000 ล่ะครับ อ้าวเวแล้วไงรายได้เหลือ 50,000 มันก็จะเริ่มเครียดใช่ไหมแล้วถ้าต่ำกว่า 250,000 ล่ะ เอาละเข้าเนื้อล้วนๆละ แบกอย่างนั้นไปสัก6เดือนเดี๋ยวคุณก็เลิกครับในท้ายที่สุดส่วนใหญ่ที่เลิกเพราะแบกทุนไม่ไหวนั่นเองหรือบางคลิปคุณอาจจะไปแจกของไปบริจาคของไปช่วยคนไปอะไรก็ตามครับคลิปนั้นคุณเสียไปเลย100,000แต่คนดูคลิป100,000ไม่คุ้มนะครับ เรียกว่าไม่คุ้มนะ ขาดทุนยับยับครับขาดทุนน่าจะ 80-90% ได้เลยนะแต่บางทีบางคนทำเพราะเฮ้ยไม่ฉันไม่ได้ต้องการยอดวิวฉันต้องการมาขายของที่หลัง อันนั้นทำได้ครับแต่ถ้าบางคนแบบเสีย100,000แล้วต้องการยอดวิวล้วนๆอ่ะหยุดเลยคุณมาผิดทางละดังนั้นเนี่ยการที่ได้เงินมันไม่ได้จำเป็นต้องทำนะแล้วผมก็จะบอกว่าคุณไม่ได้ทำช่องเดียวก็ได้เช่นช่องเนี้ย 3,000 อีกช่องนึง 3,000 3,000 3,000 3,000 ที่เหลือคุณก็ดูครับว่าเฮ้ยแต่ละช่องอ่ะใช้เวลากี่ชั่วโมงเช่นถ้ารวมๆใช้6ชั่วโมงแต่รวมแล้วนะสัก10ช่องแล้วกัน6ชั่วโมง10ช่องเฮ้ยช่องนี้ 3,000 อะไรเงี้ยรวมๆไปครับสุดท้ายได้ 3-4 หมื่น ก็อยู่ได้แล้วนะครับโดยที่คุณไม่ต้องเป็นพนักงานประจำด้วย ได้แล้วนะ นั่นแหละครับโอเคก็ที่เหลือเนี่ยผมสรุปมาให้ทั้งหมดแล้วนะคือที่คนเข้าใจผิดทำผิดพลาดอันนี้เรียกว่าผมชี้ทางให้แล้วนะแล้วก็สุดท้ายก่อนจบคลิปนะครับก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องลงคลิปทุกวันนะครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนผมดีกว่าผมเข้าใจผิดผมลงวันหนึ่ง10คลิปอะเคยละ4คลิป10คลิปตอนแรกอะลงคลิปเดียวก็ขึ้น1,000 กว่า พอลง10คลิปร้อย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  หน่วยก็มี ผมเลยเพิ่งมารู้ที่อ๋ออัลกอริทึมมันไม่ได้ดันให้คุณทุกคลิปนะ อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีข้อผิดพลาดที่แบบเยอะมากครับเยอะแบบเยอะจนสาธยายไม่ถูกแล้วก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนั่นเองนะคลิปนี้ก็เลยเรียกว่ารวบรวมมาให้หมดแล้วสำหรับที่ทำไปทั้งหมดที่ผิดพลาดดังนั้นเป็นไม่ได้อย่าทำพลาดแบบผมนั่นเองนะครับเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะหมดกำลังใจไปซะก่อน